ขออนุญาตทำความสะอาดค่ะ
พนักงานคุณนะครับ
ใช่ค่ะ เขาเป็นแม่บ้าน
ถ้าเป็นบริษัทผม เหตุการณ์แบบนี้ถือว่าไม่เหมาะสมอย่างมาก อ๋อ ยืนอยู่ทำไมล่ะครับ ผู้บริหารก็คุยงานกันอยู่ ออกไปรอข้างนอกก่อนสิ
เขาแค่เข้ามาทำความสะอาด ต้องพูดขนาดนี้เลยเหรอคะ
ถ้าเราไม่ให้บทเรียน ก็จะมีคนทำตาม มันจะเสียภาพลักษณ์ของบริษัทเรานะครับ
ขอโทษค่ะ ที่ฉันเข้ามารบกวน
เพราะแบบนี้แหละครับ ผมถึงไม่ชอบพนักงานที่ไม่รู้ขอบเขตของตัวเอง
คุณบิวคะ คุณพูดแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าคะ
ผมว่าคุณคิดควรพิจารณาให้ดีนะครับ ว่าสมควรให้คนแบบนี้อยู่ในองค์กรต่อหรือเปล่า
พอได้แล้วค่ะ ผู้หญิงที่คุณดูถูก เขาไม่ใช่แม่บ้าน แต่เขาคือคนที่จะตัดสินใจเซ็นสัญญาร่วมกับคุณ นี่ค่ะคุณแพม
วันนี้แม่บ้านเขาลาป่วย คุณช่วยไปเตรียมชุดแม่บ้านให้ฉันหน่อยนะคะ
รับทราบค่ะ คุณแพมคะ คนที่เรานัดวันนี้ใช่ประธานบริษัทสู้โวยหรือเปล่าคะ
ทำไมเหรอคะ
คือฉันได้ข่าวมาว่าเขาเป็นคนที่ชอบดูถูกคนอื่นนะคะ
งั้นก็ดีเลยค่ะ ฉันจะลองใจเขาสักหน่อย
คุณคือ คุณแพมประธานบริษัทเหรอครับ <laughs> อย่าถือสาผมเลยนะครับ ถ้าผมรู้ว่าคุณเป็นคุณแพมเนี่ย ผมไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนครับ